เลยคิดว่าเออจริงๆแล้ว ถ้าเราสามารถสร้างระบบบำบัดน้ำได้หรือว่าการคัดแยกเส้นใยได้เนี่ยจริงๆมันก็ปลูกได้เพราะมันเกิดขึ้นง่ายมากแล้วชุมชนสามารถปลูกได้ทุกที่เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่เราเราไปปลูกไว้อยู่ที่บ้านตอกแป้นตรงแซมกับคันนาเนี่ยสวยมากเลยมันมีทิวทัศน์ทัศนียภาพตอนกินส้มตำสวยมากแล้วก็ปลูกง่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยแยกเส้นใยโดยการทำบ่อพักน้ำให้แล้วก็เอาเส้นใยนี้เป็นเส้นใยทดแทนได้ไม่ต้องไปซื้อไหมไม่ต้องไปซื้อฝ้ายให้แพงเอาตัวนี้ทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นปัญหาที่เราคิดว่าเส้นใยจะหมดไปคราวนี้เราก็มาดูเรื่องก้อนหิน อ้าวก้อนหินมาจากไหน <laughs> ก้อนหินเราก็เห็นอยู่ในจตุจักรเห็นอยู่ในสวนแล้วก้อนหินจริงๆมาจากไหนมันมาจากน้ำตกเปล่าเขาบอกว่าก้อนหินน้ำตกมาบาปกรรมไม่ได้แล้วแม่น้ำโขงได้หรือเปล่าก็ต้องไปหาข้อมูลนะคะ ว่าเขามีนโยบายอะไรเก็บหินได้จริงไหมเห็นเขาบอกว่าฝั่งเราห้ามเก็บฝั่งไทยเก็บได้หรอจริงหรือเปล่าแล้วทำไมเก็บไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> ยังไงบ้างก็จนหาข้อมูลแล้วก็เจอจังหวัดนครพนมเขามีการเก็บหินคือเป็นนโยบายของทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวร่วมมือกันเก็บหินขึ้นมาไม่ให้แม่น้ำตื้นเขินนู่นนี่นั่นก็โอ้ยถูกทางสบายใจมีช่องทางมีช่องทาง
อืม อืม มีช่องทางมีช่องทาง มีช่องทางอยู่
ก็ไปเจอบ้านเขาคัดหินกัน หลากสีหลากไซส์เลยค่ะก็ไปเจอไปทำความรู้จักกันไปขอเขาซื้อหินแล้วก็ขอให้เขาคัดแยกหินไซส์พิเศษหรือว่าสีพิเศษหรือว่าลวดลายพิเศษขึ้นมาก็เลยมั่นใจแล้วว่าไม่น่าจะหมดไปแล้วแต่จนตอนนี้ก็คือเราก็พยายามจะพัฒนาเหมือนกับตัววัตถุดิบใหม่ๆขึ้นมาจนมาเป็นอีกแบรนด์นึงอะค่ะคือต่อยาวนิดนึงคือในแบรนด์ไทยไลน์ที่เราทำเซรามิกเพราะว่าอนาคตไอ้ตัวหินที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้ดินมาทำค่ะ เอาดินมาเผาแกร่งแล้วมาสามารถเหยียบได้ แทนก้อนหินธรรมชาติเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นนี่คือกลุ่มลูกค้าเราเขา
อืม
เหมือนกับไม่อยากได้หินแท้ๆค่ะด้วยความที่เขามองพรมเราเป็นศิลปะเขาอยากให้เราสร้าง ทุกอย่างเป็น symbolic เป็นสัญลักษณ์ขึ้นมา เราก็เลยได้ไอเดียว่างั้นดินตัวนี้ค่ะจะมา ออกฟอร์มหรือว่าการเผาหรือว่าเลียนแบบสีให้เป็นก้อนหินธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืมครับก็เอ่อมีหลายมุมมองจริงๆแล้วในเรื่องของการผลิตนี่ใหญ่เป็นก้อนที่กว้างมากนะครับเอ่อรวมรวมไปถึงการเพิ่มทักษะใหม่ๆให้กับคนงานเพื่อตอบสนองกับสิ่งที่เรามันสร้างสรรค์มาคือคิดได้แล้วมันต้องทำไม่ได้จริงๆ นะครับ เอ่อ ผมขออนุญาตมาในส่วนของการเรื่องของการขายบ้าง นะครับ เรื่องของการขายจริงก็เป็นอีกโลกหนึ่งถ้าจะเป็นอีกโลกหนึ่งซึ่งนักออกแบบก็พยายามไม่ไม่ค่อยอยากเข้าไปเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่นะฮะบางทีเราออกแบบคือเราก็เลยออกแบบมาเราไม่ได้เรียนขายนะเราไม่ได้มา marketing นะฮะใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเรากระโดดเข้ามาในโลกของธุรกิจเนี่ยเมื่อเราเปิดแบรนด์เปิดบริษัทมีลูกน้องที่ต้องเลี้ยงทุกวัน เรื่องของการขายมันก็ซีเรียสจริงๆนะครับ marketing กับแผนก marketing กับแผนกเซลล์เนี่ยถ้าไม่ได้เป็น เอ็ม ดี เป็นคนดูเองคนคนเดียวเนี่ยถ้าเป็นสองท่านเนี่ยก็มักจะตีกันเสมอ นะครับอย่างอย่าง ผมไม่ได้จะสามารถควรจะถามใครนะแต่ว่าถามคุณถามคุณอภิรัตน์ดีกว่า Marketing กับดีไซน์ของที่ในสิ่งที่คุณอภิรัตน์ทำเนี่ยมันไปด้วยกันไหมหรือมัน conflict กันอยู่ตลอดเวลาต้องต่อสู้กันตลอดเวลาหรือยังไงครับ
จริงๆมันต้องมันต้องคุยถึงเรื่องของ process วิธีการทำงานเลย อย่างของผมเนี่ยเออถ้าเราเรียนดีไซน์มาเราคงเริ่มจาก inspiration concept sketch develop รวมถึงกระทั่ง เราจะไม่มองเรื่องราคา จนถึงออกมาเป็น final prototype อะไรเงี้ย แต่ทีนี้ผมวิธีการคิดของผมนะครับ ส่วนตัวคือผมจะจะบูรณาการมากกว่า คือด้วยด้วยผมมีพื้นฐานคือเรื่องของการผลิตกับทำงานกับหลายๆแบรนด์มาแล้วนะฮะในเรื่องของ mass production จะเห็นเครื่องจักรวิธีการผลิตมาเยอะ ผมคิดเลย คิดจนถึงวิธีการผลิตอย่างไร ให้ได้ทั้ง lead time เวลาการผลิต รวมถึงกระทั่งต้นทุนด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะมีแบบมันจะมีเข้ามามาเป็นเหมือนเป็น criteria ของดีไซน์เลยว่าเก้าอี้ตัวหนึ่งของผมเนี่ยราคาจะไม่เกินเท่าไหร่ และตรงนี้คือ marketing research เลยแล้วก็จะทำด้วยวัสดุอะไรอะไรยังไง เพื่อพื้นฐานการผลิตจะมองหมด แล้วเราก็จะแตะไปถึงขอบเขตของดีไซน์ที่สามารถทำได้ในกระบวนการผลิตนั้นๆ และในราคานั้นๆ เพราะฉะนั้นผมจะแบบไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ เราจะมองโจทย์กันไว้เลย เดี๋ยวอย่างเงี้ยฮะคืออย่างตามรูปเนี่ยผมก็พยายามทำด้วย process ที่มีในโรงงานคือเรื่องงานหล่อและกลึงอะไรเงี้ยก็เกิดดีไซน์ขึ้นมาใหม่ ใช้วิธีการผลิตตรงเนี้ยว่าเราคงไม่หล่อและกลึงทั้งตัว เพราะว่าโอ้ราคาคงสูงน่าดู เพราะว่างานหล่อ งานหล่อมันเป็นเราค่อนข้างแพง ผมก็เอามาผสมกับท่อรูปพรรณท่อรูปพรรณซะเพื่อให้ลดลดราคา ต้นทุนก็จะถูกลง ตรงนี้ฮะเรามองเรามองภาพเลยว่านี่ครับ เห็นว่าเรามีการต่อ เอาท่อรูปพรรณเนี่ยที่เขา extrude มาถูกๆเนี่ยเอามาผสม ผมจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้เลย
ก็คือจะคิดไปไปพร้อมๆกันเลย
คิดไปพร้อมกันแทบจะมีคนเรียกผมว่าเป็นไอเฮียโรงงานนั่งคิดเลขไปด้วยเลยตอนดีไซน์
นะฮะ
กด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 ดูเลยว่าปลายทางมันจะราคาประมาณเท่าไหร่
อืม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  คุณคุณคุณพิรดามีปัญหาเพราะจิวเวลรี่ต้องตั้งราคาเยอะมาก
เยอะเยอะค่ะ
นะครับต้องมีตั้งราคาต้องมีเรื่องของการขายต่างๆนานา
<coughs> ค่ะ
นะครับก่อนการเอ่อเรื่อง costing เรื่องของสิ่งเหล่านี้หรือ marketing direction อะไรพวกเนี้ยมีผลกับการออกแบบของคุณพิรดายังไงบ้าง
มีมีมากเลย เพราะว่าเหมือนจากจากแรกจนถึงถึงถึงปัจจุบันเนี่ยต้องปรับตัวกันล้มลุกคลุกคลานอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเอ่อการขายมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจแล้วก็เทรนด์แล้วก็ความนิยมด้วย คือตอนแรกเราก็ด้วยความที่เป็นนักออกแบบมาทำแบรนด์ของตัวเอง ไม่มีความรู้เรื่องการตลาดหรืออะไรเลย เราก็มักจะอยากทำอะไรที่ คือด้วยความที่ว่ามีโอกาสทำแบรนด์แล้วเราก็อยากทำตามใจฉันอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงถึงระบบการตลาด มันก็มีข้อดีอยู่สองอย่างว่า การที่เราเป็นเรามากๆโดยที่ไม่อิงกระแสอะไรเลยเนี่ย เปิดตัวครั้งแรกปุ๊บมันมีคนสนใจเยอะ แต่การที่มีแต่คนสนใจแต่ว่าไม่จับจ่ายหรือซื้อคือเหมือนกับว่างานแรกๆคืออาจจะดูดีไซน์จ๋ามากคนคนชอบหมดไปไปโชว์ที่ไหนคนชอบคนสนใจแต่อาจจะไม่ได้มีคนที่ซื้อเพื่อมาสวมใส่เพราะยังไม่กล้า เปิดรับเครื่องประดับแนวใหม่ๆซึ่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าพอเราเริ่มเข้าสู่ตลาดมาสักพักหนึ่งเราก็เริ่มปรับปรับตัวให้มาอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นงานของของบริษัทก็ต้องมีความเป็นตรงกลางระหว่างงานดีไซน์กับแฟชั่นคือเราไม่สามารถเป็นดีไซเนอร์เต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราต้องคำนึงถึงยอดขายคำนึงถึงการตลาดคำนึงถึงที่ที่เราจะเอาของเราไปอยู่อะไรอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ตอนหลังๆก็เริ่มมีที่ปรึกษาทางด้าน marketing หรืออะไรเข้ามาร่วมร่วมร่วมทุนด้วยค่ะก็คือต้องปรับตัว
ครับ ที่ปรึกษาเรื่อง marketing อันนี้ต้องถามมาทางพี่เป้และพี่เป้สบตา ผมรู้นี่พี่เป้คิดอยู่ในใจเลยว่าอยากตอบคำถามนี้ <laughs> เพราะน่าจะจะเป็นไม้เผื่อไม้เมากันพอสมควร พี่เป้คืออยากกี้ฟังพี่เป้มาพอสมควรพี่เป้บอกว่าเนี่ยทำของมาอ่ะขายได้สามปีขายได้ชิ้นหนึ่งก็ happy ถือว่ายัง happy อยู่ว่าขายได้หนึ่งชิ้น แต่คราวนี้ในเชิง marketing ผมคิดว่าเขาคงคิดต่าง พี่เป้มองนี้ยังไงฮะ
ผมว่าผมก็คงคิดนะ แต่คิดแบบแบบที่ตัวเองคิด มันเวลาเราทำปีแรกเนี่ยทำออกมาประมาณเกือบ ห้าหกชิ้นห้าหกดีไซน์ ก็มีคนสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง เสร็จแล้วก็พอปีที่สองเนี่ยเราเริ่มเราเริ่มกังวลแล้ว เดี๋ยวว่าเออ ไอความสนใจของคอลเลกชันที่แล้วเนี่ยมันจะ มันจะหายไปหรือเปล่า ก็ทำออกมาอีกสิบ ทุกปีก็จะทำออกมาเป็นสิบกว่าดีไซน์ยี่สิบกว่าดีไซน์ที่ผ่านมาก็สองร้อยกว่าดีไซน์ ด้วยความที่ ไม่รู้ไม่รู้ว่าตลาดจะต้องไปวางไว้ตรงไหนไอ้ไอ้พูดถึงคอลเลกชันนะ ก็ใช้วิธีทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอาไปแสดงเอาไปตั้งขาย
ตอนนั้นมี marketing เข้ามาบอกอะไรอะไรไหมฮะ หรือว่า
marketing ที่ผ่านมา
หรือเขาปล่อยเราเลย
marketing ที่ผ่านมาก็หลายคนนะหลายคนก็เข้ามาช่วยทำจะจ้างมาหรือจะเพื่อนทุกคนก็จะมายืนนิ่งๆกับ หน้าหน้าสินค้าเรา เราก็จะพยายามอธิบายให้ฟังว่าเออตรงนี้มันใช้ยังไงมันมีมันมี concept มันมีแนวคิดยังไง ก็ไม่มีใครพูดอะไร ยืนเงียบ ลูกค้าถามอะไรเขาก็บอกว่าเออพี่มาอธิบายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เราต้องเป็นคนเล่าให้ลูกค้าฟัง เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยจะเล่าอะไรมากมาย ให้เขา รู้สึกว่าเขาชอบก็ซื้อไปเถอะเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไร อันนี้อันนี้คือพยายามจะพูดว่าตัว ตัว product หรือตัวชิ้นงานเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวบอก ตัวแรกกับลูกค้า บางครั้งบางครั้งของอย่างหนึ่งแล้วเราไป ปล่อยให้พูดจนมันเกินเลยเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าที่อธิบายอย่างนี้เพราะว่าไม่ไม่รู้เพียงแต่ว่า ต้องออกตัวว่าไม่ได้ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้เลย เรียนศิลปะมาเรียนคณะจิตรกรรมมา มันก็เป็นก็เป็นประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มันก็ไปของมันเรื่อยๆนะ ไป ไปไปแบบว่าด้วยด้วยความที่งงบ้างไม่งงบ้างแล้วก็แต่ก็มีมีพี่ๆหลายคนมี ผู้เชี่ยวชาญหลายคนให้คำปรึกษา เยอะแยะไปหมด
ครับ แต่ก็ยังคิดอยู่ก่อน
เออมันมันคิดไปได้นะแต่ว่าบางทีเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ประกาศว่าผมเป็นกรรมการผู้จัดการด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนกับไม่ได้เป็นอ่ะมันเหมือนกับอะไร เราเป็นดีไซเนอร์แล้วเราก็ต้องมาเป็นกรรมการผู้จัดการไว้ไว้เซ็นเอกสาร
ใช่
ไว้เป็นตัวอ้าง เสร็จแล้วมีขบวนการตัดสินใจอะไรเราจะใช้ ประสบการณ์มั้งแล้วก็คุยกันทั้งทีม คุยกันทั้งทีมว่าเออตรงนี้จะทำยังไงตรงนี้ ขายไม่ได้แล้วเอาไปแอบไว้ก่อนอะไรประมาณนี้
กรรมการผู้จัดการเอาไปแอบเอง อืม
ตอบถูกก็ว่า
ครับ ก็เฉียวไปเฉียวมาครับพี่ครับก็เออผมว่าเออสี่สี่ท่านเนี่ยอยู่บนเวทีเนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นเคส เฉพาะอย่างผมผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าเป็นเคสเฉพาะอย่างเพราะว่า ในบริษัทซึ่งมีสเกลซึ่งไม่ได้ใหญ่มากมากนักเนี่ย เราก็สามารถโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดตัว กรรมการหรือว่าคนที่ lead บริษัทก็เป็นดีไซเนอร์เองคนที่ดู direction เองดู marketing เองเนี่ย ก็โอเคแหละก็อาจอาจจะดูด้วยด้วยตัวท่านเองอาจจะไม่ค่อยมี conflict ในองค์กรอะไรกันสักเท่าไหร่แต่เมื่อบริษัทขยายใหญ่ขึ้นหลายๆบริษัทในขณะที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้เริ่มมีแผนก department แยกๆกันออกไปแผนก marketing แผนก sales แผนก creative หรือแผนก product development ก็ตามก็ตามแต่ ถ้าสื่อสารกันไม่ดีปัญหานี้ก็จะเกิดตามขึ้นมาเยอะมาก สื่อสารไม่ได้สื่อสารกันในระหว่างนี้แต่ว่าไม่ได้มาทำงานร่วมกันในการกำหนดแนวทางในการทำ marketing ในการทำเซลล์เสร็จแล้วก็จะวนกลับมาหาในเรื่องของการดีไซน์อีก ถ้าเหล่านี้ไม่ได้เป็น loop ซึ่งมันเป็น loop ที่มันจบคือเป็น loop ที่มันขาดขาดเนี่ยก็จะมีปัญหาเยอะนะฮะว่า marketing คิดมาอย่างเซลล์เอา คนดีไซน์ก็อีกอย่างหนึ่งเซลล์ไปขายก็อีกประเภทหนึ่งใช้อีกอีกวิธีการหนึ่งนั่นก็จะเกิดปัญหาใหญ่ๆเนี่ยตามกันการออกมา
เติมนิดหนึ่งไหม
ได้เลยครับพี่อยากให้พี่เติมมากเลยครับ
คือเมื่อกี้นี้ จะเล่าเรื่องหนึ่งว่ามีมีคนที่สนใจจะมาจะมาทำงานด้วยนะมาเหมือนกับว่ามา มาเห็นว่าผมเนี่ยขาดอะไร ขาดการบริหารจัดการขาดเรื่องเงินทุนขาด ขาดเรื่องการตลาด เขาก็มามาเหมือนกับจะมาเทคโอเวอร์มาซื้อหุ้นมาจะได้มามา set up อะไรกันใหม่ หลังจากคุยกันแล้วเนี่ยเขาผมก็ถามว่า ผมว่าโอเคหมด จะมายังไงก็ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิบปียอมรับว่าตัวเองทำได้เท่านี้ ในในการทำไม่ว่าจะ Product หรือจะทำแบรนด์มาทำได้ทำเป็นเท่านี้ ก็อยากจะให้คนอื่นมามาช่วยที่จะทำต่อไป เสร็จแล้ววันหนึ่งเขาก็คุยกันสองรอบนะฮะแล้วเขาก็กลับไปไปคิดไปคิด เสร็จแล้วกลับมาถามเขาก็บอกว่า ผมจะถ้าถ้าเขามาเนี่ยผมจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าจะให้ผมเปลี่ยนอะไร ให้ทำสินค้าที่เป็น commercial บ้าง ได้ไหม ผมบอกว่า คงไม่ได้ ถ้าจะได้ก็คือต้องมีมีทีมอีกทีมหนึ่งขึ้นมาช่วยทำคล้ายๆกับสรุปก็คือว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดมีนายทุนหรือใครก็แล้วแต่มา จะเอาผมไม่อยู่ นึกออกไหมจะสั่งไม่ได้จะอะไรไม่ได้ ก็เลยไม่มาดีกว่า มันทำให้เรางงไหมทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะเรา เราผิดมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าแต่ก็สรุปว่าไม่ได้ผิดเพียงเพียงแต่ว่า มองว่า มุมมองของของคนไทยบ้านเรานักลงทุนเนี่ยบางที บางทียังไม่กล้ามั้ง ยังไม่กล้าหรือว่าแม้กระทั่งระบบ Finance เองหรือแบงก์เองบางที มาชวนผมยิกๆเลยนะพี่ไปไปแบงก์เลยไปเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้สิบล้าน พอไปจริงๆเอาพอร์ตไปอะไรไปก็จะเงียบหมดว่าแบบนี้มันจะลำบากนะอะไร ยกยกตัวอย่างเล่าความในใจคร่าวๆ
ก็ เอิ่ม อีกข้อหนึ่งครับที่อยากที่จะถามก็ที่ว่าจะเป็นสุดท้ายของของการเรื่องของการขายนะครับ เอ่อเราเห็นคือผมจากที่เราดูข้อมูลมาเนี่ยครับ ส่วนมากของงานออกแบบของของคนไทยเนี่ยส่วนมากเราจะ export ไปซะเป็นส่วนใหญ่ ตลาดภายในประเทศเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ สำหรับหลาย ๆ แบรนด์นะจะเป็นจะเป็นอย่างนั้น เออก็นี่ก็มีคำถามเกิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ ปกติคนไทยเนี่ยเขาไม่บริโภคของดีไซน์กันหรอ มีคำถามแรกก็อย่างนั้น หรือมองในทางตรงกันข้าม เอ๊ะหรือว่าของดีไซน์มันออกห่างผู้บริโภคคนไทยมากซะจนเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปไปทำไม สองคำถามเนี่ยมันอยู่ในใจผมอยู่อยู่ตลอด คนไทยไม่บริโภค หรือของที่ผลิตออกมาเนี่ยมันอยู่ไกลคนจนเกินจนเกินไป เอาคุณทิติพรช่วยตอบหน่อย
ค่ะในในส่วนของความคิดเห็นของพีคนะคะคือคิดว่าคือส่วนตัวของพีคชาเนี่ยออกตลาดครั้งแรกเนี่ยต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนไทยเนี่ยมีความเชื่อไงคะคือถ้าเกิดเราเปิดตลาดในเมืองไทยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีความเชื่ออะไรที่ให้เขาเชื่อได้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้หนึ่งใช้งานดีมีศิลปะมีคุณค่ามีความหมายเหมาะสมกับราคาที่ควรค่าแก่การซื้อไปเนี่ย เขาก็ไม่ซื้อโปรโมทไงก็คิดว่าส่วนตรงนั้นน่าจะเป็นแบบ เสียเวลา แต่พอเราไปออก แฟร์ชั้นนำต่างประเทศ เริ่มมีการประกวดได้รางวัลนู่นนี่นั่น อย่างรางวัลไทยสร้างสรรค์เนี่ยพอได้ปุ๊บสื่อรู้จักคนก็พอมาทำในตลาดในเมืองไทย แค่เดินเฉียวๆ มีไหมคะ มีของไหมของขายที่ไหนนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างมาพร้อมกับกระแสที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่บริโภคของงานดีไซน์บริโภค แล้วรสนิรสนิยมสูงด้วยค่ะ แต่เราจะต้องสร้างสินค้าเราให้มัน <coughs> สูงหรือมีดีไซน์ตามที่เขาต้องการก่อนนะคะ คือเหมือนกับเหมือนที่เขาจะชอบพูดคำว่าโอ๊ยงานดีไซน์นี้มัน no name อะ no name แพงไม่รู้จะซื้อไปทำไม ฉันเอาไปใช้แล้วคนไม่รู้จัก เหมือนซื้องานศิลปะก็เหมือนกันค่ะ นิทรรศการงานนักศึกษาไม่มีคนซื้อ แต่เดี๋ยวลองไปทำตัวเข้าป่าเป็นเทพสักสิบปีเดี๋ยวจะเริ่มมีราคาอะไรอย่างนี้ <laughs> ประมาณนั้นก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ ทำไม คนไทยยังไม่ซื้องานดีไซน์สำหรับนักออกแบบรุ่นใหม่ๆ